โอ้ยละน้อง นวลนวล เอ เอาละฮะนี้ขันเบาเท่านั้นเอาละนอลุงเบาเท่านั้นเอาละนอลุงจุงก่อนหลังละผู้ฟังมันโยนจะเดินไปหน้าก่อนมาว่าเอานั่นเด้อละนะฮะนี่ฟังบลาบอนเดินอาดามาจากเก้าเรื่องท่อละละพี่ส้นพอรอเด้อเมละตาฟังบัดนี้ไขสีต่อคดีต่อคดีขันตั้งแต่ขี้คุยซื้อทรพามีเด้อเมละวิสาเกินคุยโลกลือถือยองไปเขาไปคลองดินแผ่นดินไปเขาไปคลองดินแผ่นดินส่วนโตเมียซื้อไหลตู้กำบินจะละตาคำบอกไปในดาวเอาดอยตั้งเด้อเมียละแต่ยังหนุ่มน้อยหนบอกทรพาหากนั้นละเด้อละว่ามีบุตรตาเกิดเป็นโตผู้สิมาสนสู่ทรพาหนว่าเป็นเด้อเมียโตผู้แล้วก็จะมีให้สูงเมียก็จะมุ่งหวังนอกใจผัวผัวเด้อเมียผัวว่าเขาทำลายลูกตัวไปตายเมียนกำหนดเดือนเลยได้ทรงขั้นพุทธมาศรู้นั้นเด้อตนศาสตร์ลูกน้อยโตผู้เกิดมาเกียรติว่าผัวนั่นสิขาลูกอ่อนใส่ใจเลยเด้อเมียเราไปในรอนเสียงสอนในธรรมเด้อนะพระกะละกะตัวละกันทำไงโอ้ยนั่นนานั่นนา ขอบคุณครับ โอ้ยมาเป็นแต่ละตนแต่เนาะจังไดเมียบ่อยพวกเงิน เอาล่ะฮะนี่เด้อพอไปนั่นเด้อออกลูกเสียงไว้ในทำเถียนผู้ผัวกะบ่รู้จบว่าใหญ่ไว้ขาน้องจนเด้อเมียได้2-3 ปีใหญ่มาเพียงนามีขันเวซ่าเหลือล้นส้นผู้ขาดมุน ขาดมุนละกะเด่นนอนวนายน้องเอ๋ยน้องเอ๋ยเอานั่นเด้อหัวโนนสิไงตกได้สัมพันทุกซ้ำสันลือโลกเขาขำไปเด้อพอไปเก่งกรรมก็มนุษย์ลือซาเท่าวหานไปเข้าดงดอนซอนป่าตอนนั้นเด้อลาพาพ่อจะได้ที่กระบอกตวงท่านในมือนั่นดอกเที่ยวหน้าเฟียงที่นั่นแดนทรพาพอมันข้องตุ้มซุ่มละมาค่อยไปพอส้นไตมรณาขาดนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อขาดก็ให้มาพบกันทอละละพี่ว่านั่นส้นพอเลยตายเกิดคันไข้เรือละแม่นหนหวยอยู่นี่บ่เป็นเสนาบาเหาะดัทยานเมื่อฝ่าเวหาย่องยอง ย่องยอง ย่อง ยอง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 แง่งเป็นของต่างกวงไปสวนบังเด้อพอละสิไปมอดม่วนหรือเดชแผงลีดพระไหลสวนเลยคิดบอกทละพี่ปู่ให้มึงไปเร็วสู่พันเลียมึงไปหันนั้นเด้อมันสู้ว่าได้มาสู่ต่อกูทอละละพี่จังลู่สุขีปริจันเลยละพาลันเลวหลุดลวงไปบ่มีซาถึงกับพาลาหนห้องเมืองท่องท่องทินหอดนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อหอดซุ่มผู้ขีดขินจังนั้นเด้อส้นสองพี่น้องไปสู่ต่อกันเลยนั่นนะ นั่นนะในละคณะข้างนั้นสุขีปริจันออกละพลันสุนสิงต่อตละพี่เท้าสมเท้าสอยทั้งสองน้องพี่ น้องพี่ น้องพี่น้องพี่บอกไอ้ทอลาพี่อันนั้นเด้อกับไปรออยู่ถ่ากลางเดาเอาไผ่ทำนั้นละใส่ซื้อไว้เรียกซื้อแสลงแกงมนละสิไปแบ่งฤทธิ์ต่อกับปาลันท่าถึงกับไปล่าพัดเหลวทั้งสองน้องพี่เท้านั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อเท้าสุขีพาลีอีกเด้อเมียทะยันพันไปว่าหากวงหลวงไปโอ้ยนั่นนะ นั่นนาพ่อถึงทำแล้วก็ได้ลงสู่คู่หาพันลีก็ไปเลยจ่าสังอวนน้องน้องพี่ละสิไปลองสู่ทอลาพี่ควยป่าให้รักษาไม่ได้เด้อปากแต่ไปจำไว้อย่าไลให้คอยสังเกตไว้ดูเลือดให้มันดีหากมันเลือดทอลาพี่มุนมัวมองเศร้าเลือดของเฮาเสแกงแดงมามีคุณ มีคุณ มีคุณมีคุณขันนั้นเด้อเบิดบุญพี่แล้วปิดทำจังนี้สังทอนิยมมาบาคาตาทรงสตบะกันใช่ดังอินลงเต็ม แถมเรามีโค้งซอย บทละครย่อนกล่าว ซ้ำก้อนหน้า โอ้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  พอแต่สั่งน้องเลวแสนมีใจผ่องแผ้วเป็นหนักหนาจะลงไปในถ้ำทอง ผ่องโสภาง จะไป สังหาร ไอ้ตัวละปีให้มันมวยบัลลัง บัลไลทั้งเวลาไรต้องใช้ใหญ่ที่ทอนันเดอนันเดอนันเดอละพี่โยตาบาเท่าหยนในเลี้ยวจังได้สู่ลบเลี้ยวกันเลี้ยวจังได้สู่ลบเลี้ยวกันจักกูฟันเดอว่ามึงแทงอ่อนแหงแข็งลาปัลลีกันเลยกาทละพี่ลมเท่าหาวงันเดอนำฝนลังย้อยไหลหงถุมปูเท่าละสกีบมอรูจักแม่นเลือดของไผ่ดีโนเลือดคุ้ยไหลแก้มฝนสะอาดใสบันแก้วพี่ใช่กูตายแล้วในใจนึกว่ากลับคืนเมาหินปีประกำจำไปเมียนว่าไรเพราะได้รับสั่งใส่จากพี่ปริจันทร์ละเด้อยาย ย้ายพี่ชายตายไปครึ่งผู้ปิดธรรม เป็นธรรมเป็นธรรมสุขีบทำทำขออายอายสั่งหวังอันให้ค่อยหมดเมียนไตพอมปั๊มกระปะพี่นะบ่หูเลี้ยงเนียงสาพี่นะบ่หูเลี้ยงเนียงสากลับขึ้นมามาประตูหูทำ ทำ ทำปาละในคำแพงหน่อยคอยใช้ไอพีไปสีแก้มแก้วคอยท่าอยู่กองพ่อละมอดปากช่องพอเห็นปองทัสิไปจากสิทำจันไดอ่อนแหงเหงาหายเลยไปเอาหัวอายทอลาพี่มาทางเห็นนั่นเด้อจึงพังออกไปไว้เฝ้าเต่ามาถีบทะยันพันฟ้าสันเด็ดดวนถึงเมืองเสียงประชาชนไหลดังมาทำถ่วง ทำถ่วงเด้อทองทำนองเธอไปหาสู่เพีปีนี่ละเด้อละกะบดบาปพังมึงนี่บนดีมึงละบ่คนยนหนีให้หนีจากนครกูบักผีถูทรยศเดบหนีเดี๋ยวนี้มึงบ่หนีเด้อกูสิกามรณะมังมุน มุนสุเกลียบทุนเหตุให้ในเรื่องหลังเทมีบ่ฟังเสียงนินดีมีแต่ลากับไปชดมึงนี่คนทรยศเจอไปบ่เม่นได้สุกลีบนำธงให้ท่านไปใช้กับบ่เสือเรื่องอันเด้อกะติทุนบ่ได้เลยให้สั่งเมืองหันท่านอมาลู่เรื่องหันท่านอมาลู่เรื่องเลยออกติดตามสุกลีบถามว่านอนสู้ตูในนี้ ในนี้เฮามานี้ไปตลงไปใช้ครับไหลเอาละนะหานี่ลงไว้บ่เดิน บ่เดินเสียลงไว้บ่เดิน ผ่านพ้นก็ลงไปเป็นการเปลี่ยนฐานใหม่ ขอสอย ขอสอยสักวันพี่หมอแคน เอื้อยครับ เอื้อยสีสอยบ่ครับ ครับ เอื้อยสอยเด้อครับน้องสิกินเบียร์ถ่าครับ
สวยสวยพี่น้องฟังสวย นกแต่แต่กะแต่แต่ที่วิต กินของพิษกะหีติดกระดูก
ว้าย
กินของถูกกะหีใหญ่ขึ้นมา
ว้าย
เอายามาท่ากะหีหนาลื่นตึ้นนี่ก็สวย
เอ้ยเอ้ย
เอื้อยครับ
อยากขนาดไหน
เอื้อยซื้อยาท่าหีร้านใดครับ สิซื้อไปท่าอิวเฮือนไหมครับ ฮะ คันบ่ท่าอิวเฮือนก็ซื้อมาฝากหมอลำลักษมี อุ้ย เท่า เจ้าลงไปจะไปปรึกษากับเอื้อยเราเด้อ เราซื้อ ปรึกษายายหอยเด้อ ว่าเราซื้อยาร้านใด โอ้ยข่อยสะออนแต่เด้คันท่าเราหนารุ่นตึ้นนี่รุ่นนี่ข่อยมักอยู่
ยาโหสด
โอ้ยยามาโหสถ ภูมิบกภูมิใจกับคณะเจ้าภาพเฮาเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สั่งนำทำบุญ มหากฐินขึ้นมา เจ้าภาพของเฮา มีความเสื่อในพระพุทธศาสนาบดีแม่เสว่าโลกนี้มีบุญมีบาปมีสวรรค์นรกจึงได้สร้างนำทำบุญขึ้นมาแล้วการสร้างนำทำบุญในมื้อนี้เปรียบเทียบแล้วคือการให้ท่าน ท่านนั่นแปลว่าจังไร ท่านนั่นแปลว่าให้ของโตแก่ผู้อื่นแม้เอ้ยศีลเป็นของอดเว้น บ่ทำชั่วคันไฟ กลำ อัดของศีลอีกซ้ำหาอย่างมีครบอัดว่าเย็นอวร้อนระหินอวตัดคัดเป็นกลอนไว้ผู้ใดจะบ่ได้จิตใจบ่ทำบาปแม่เอ้ยเพิ่นว่าไก่บ่ขาใจนั่นบ่ลักไผกรรมเมได้บ่ทำซัวทั้งกาม เพิ่นว่าเมียเขาห่วงเพิ่นว่าเมียเขาห่วงบ่กล้าทำทาง ชู บ่กี่ตัวกี่ต้มมั่มล่างส่อเสียดแม่เอ้ยบ่สำลาบโลภหล่อกงส่อผู้ใดปกตินั้นในสงบแห่งวาจาอัดของศีลบ่แห่ทำทางชั่วเพิ่นว่าเย็นใจแล้วบ่มีแนวสิมมา ผ่าน คุณแม่เอ๋ยเว้นบ่มาเกิดขึ้นบานเชิญกันสุมเย็นอัดของศีลวารอนเผากิเลสให้ดับสูญตัวศีลเป็นเหมือนเห็นขูดเก่าขัดล่างโลภะโทสะโมหะนั้นขัดเก่าขูดออกแม่ กิเลสเทียบเสียแล้วไปคือดำดังสนิมจับมีดแล้วก็มารับกับหินศีลคือหินกิเลสตัวเปื้อเปื้อนปุถุชนเช่าเสื้ออาสหินล่างออกอัดว่าตัดขั้นคอหาคือสินต้นว่าทอน ปลายผู้ฟังเอ้ย โอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ยนางเอ้ยคนฟัง ไอ้ สียาวอยู่ เย็นเย็นสะก่อน โอ้ย ข่อยก็เห็นแต่ผู้กำกับอยู่สถานีตำรวจเนาะ มาหอดบ้านโนนสีดามีหอดผู้กำกับหน้าเวที เห็นไหนเนาะบัดนี้เนาะ ครับ โอ้ยเอาเงินข่อยขึ้นมาก่อน บ่เราจ้างหมอลำยาวหมอลำบ่ยาวให้เราได้จะได้เงินคืนให้เว้าน้ำเจ้าภาพซะก่อนอาย ขอเสียงนะครับ แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องโนนสีดาเฮาจากการสั่งนำทบุญเนาะพี่น้องเนาะการสั่งนำทบุญในเมื่อนี้เปรียบเทียบแล้วคือการให้ท่านแต่ว่าท่านนี่ก็มีหลายท่านท่านในพระสูตรเป็นจังหนึ่งท่านในพระวินัยเป็นจังหนึ่งท่านในปปรมัตถ์นี่เป็นจังหนึ่งมีท่านจะไหนแน่บัดนี้ถึงบันท่านพระสูตรมี10พระวินัยมี4ปรมัตถ์มี6ยกมาเป็นกระตูเอคนฟังได้ฟังลู่แนวทางแจ้งจังปางแนวเดินทางบลูทางกระเสียบาดเท้าไงพ่อลาหนึ่งเมยขาคือเฮาท่านนี่แม่ป้าจักว่าท่านหยังเห็นเพิ่นท่านกะท่านน้ำจักแม่นหยังกันเทบัดนี้แม่มาเมาในลำท่านประสูติโปรดไว้10ยังทวนฟังสีมวนสูฟังหนึ่งอันนั่งได้ขอสวยข้าวต้มเป็นเครื่องผ้าเสวยเลยถึงสองป่านั่งเกากันถึงน้ำอันนี้ท่านก็ได้ ง่ายๆท่านสบายและได้บุญนั้นทุกสมัยสามวตังนั้นได้พาพรแพ้ถือสีนั่นคือยานั่งเครื่องยนต์ยานล้อของให้ทำท่านไว้ขั้นตายไปบ่ได้ ยัง อีเมเอ้ยเวลาเขาเดินทางสิมีคนรับใช้หลายแหล่ขะเนหามตามพระองค์เทศไว้เนี่ยหาเมนมาลาไว้บูชารัตนเทพดาเด่นฟ้าเป็นพระลาพระเจ้าสิมีคนเสิงสาไปนำทางสิมีคนบูชาและเคารพนบน้อมโดยเท่าทั่วกันข้อหกนั้นท่านว่าคันทั้งอันนี้ยังของหอมทั่วไปกับท่านได้เจ็ดลิเลปยังครึ่งให้เครื่องลูบไหลต่างๆแปดเสยังครึ่งแห่ศาสเสือที่นั่งทางที่นอนพังพอมบุญอยู่สู่สวรรค์ท่านง่ายๆทั้งนั้นบุญมากพลาแห้งพักกันแปลงกันทำยาเฉยเลยเว้นเป็นสะพานทองเทพายเฮามุม ฟัง อีเมเอ้ยเก่าปฏิเปยังยังน้ำมันปฏิปอมเตียนไตกะนุงแสงเฮาตายไปสิได้พบที่แจ้งบ่เมื่อเมิดมึนมุนเป็นโดยผลสินท่านที่ได้ทำเอาไว้10อวาสิตังให้ลงทำลำคาสร้างกุฏิ สร้างศาลาการประเลียนยกให้พระสงฆ์เจ้าเราเลียนเป็นบุญหมดตลอดเกี้ยงจงให้กันทำเห็นพนำดีกานี่บอกบุญมาให้จงรีบไม่ว่าฝ้าวโมทนาอย่าเฉยเป่า เด้อเอ่ยเด้อ เฮาไตไปยังสิได้พักเศร้าอยู่สวรรค์สันฟ้าไอลมเท่าเป่าเย็นเห็นบ่เพิ่นก็สั่งเรื่องมักคะ มานพ เพิ่นมีเมียทั้งสามตลอดไพ่สันช่างผ้ากะลงมือสั่งบ่ว่างมือถือยาขุดนำบ่ ก็ ศาลา ได้ไปเกิดขั้นสันฟ้า ไปเป็นทาน ท่านพระอินทร์ผู้ฟัง เป็น โอ้ยนาง คนฟัง การสั่งน้ำทำบุญขุดน้ำบ่อก่อศาลาเพิ่นว่าได้พลาอานิสงส์หลาย ขุดน้ำบ่อผู้ใดขุดก่อนโม ก่อศาลาผู้ใดก่อก่อนโมสั่งสดอกไม้ผู้ใดสั่งก่อนโม ฟังในท่านเนาะพี่น้องเนาะ มาฟังเรื่องเก่าผมจะเล่าให้จบเรื่องมัคคะมานพ กับภรรยาสีนางนงนชชื่อสุดชดาเธอสวยโสภาหน้าตาใจไลสุทธมาก็เด่นไม่เป็นรองใครงามบาดใจน้องสุนันทาเมียคนที่สี่โสภีโสภา โอ เมียคนที่สี่โสภีโสภาชื่อสุจิตรากิริยาสวยดีอยู่รวมกันมาเป็นเวลาหลายปีปองรักเศรษฐีไม่มีอาทรสมบัติกายกองเงินทองมีมาไม่เคยลำบากเรียงเคียงมอนผัวสร้างศาลาให้คนมาพักนอนไม่ให้บังอ่อนร่วมทำความดีนางสุดชดาอ่อนอ่อนสามีอยากทำรวมพีแต่ก็จนใจผัวปฏิเสธไม่รู้เหตุอันใดไม่ให้ขวัญใจได้รวมทำบุญไปหาช่างไม้ผู้มีใจการุณอุตส่าห์ลงทุนอยากรวมทำศาลา เอาฟ้อนแม่ฟ้อนฟ้อนแม่ฟ้อน โอ้ยอ่อนซ่อนเด้เนาะ นงนางลาสุนันทาคนซาได้สั่งยอดซอฟ้ามีนาก็ไผ เขียนซื้อไว้ทั้งยอดสูงชั้นคนพากันมาเศร้าตั้งเป็นเห็นโอ หนูนั่งลาสุนันทาคนต่อพุทธนบ่ไว้ข้างสลาน้อยหวมกัน ผู้หนึ่งนั้นคนซื้อสุจิตราได้สวงสารมาลาหัวเพียงกันไว้ คนไกลไกลไปมาหอมกินทั้งได้กินน้ำสั่งนั่งทับไปพร้อมกันนั้น เมียเก่านั้นคนซื้อสุชดาบ่หัวซาน้ำไผ่ใส่แต่ขิงท่าแป้งแลง่ายเศร้าบ่เคยเอาใจใส่ไผสิเฮ็ดสิสร้างนั่งน้องบ่สน หวังสีพลเอาตนเพิงยังผัวบ่มีกลัวเกลงยังนั่งอยู่เฮือนท่าแป้งสมคำแมงสำนางสั่งกอเพราะแต่เบิดชาตินั่นเลยไปขึ้นสู่สวรรค์มัคคะนั้นไปอยู่ถึงวิมานสงสารสุชดาแม่พันระยะเขา นกกระยางย่องตามลำเนาเพราะเวรกรรมเก่าที่เคยทำมามัคคะมานพได้พบภรรยาแอบย่องให้กินปลาอยู่ตามแถววารีได้รีบถามนางนกกระยางทันทีไม่อยากขึ้นชิมพลีก็พี่หรือไรนางนกเอ่ยปากบอกว่าอยากจะไป ประทานสินให้รีบระเบาทันทีน่าเอาไว้เหตุธนาสุชดาคนดีอยากขึ้นชิมพลีถือศีลกินเจตัวผอมกันล่อนโซซัดโซเซเดินยักโทเตหากินปลาตา ภายบนเบืองพระอินทาได้มาเบิงลงจากถึงสันฟ้ามาล่าเบิงแงงเลยเล่าแกลงแฟนหกเป็นป่าตาอยู่ริมทาราละทางนางนองมองเห็นแล้ว ตายบินใส่สับบอดในป่าดินเราว่า นกหน่อยโซ่ใจได้ตาให้เดินทางถือศีลเพื่อพระอินทร์องค์เขา บุญนำเข่ากุศลสู้โยใส่เกิดจัดไม่นกหน่อยงามย่อยลื่นคนโลกโพตนของพอสร้างดินเผาบินตามคือเงาเบื้องแงงแรงเศร้า เอายังแก้วเจ็ดประการทั้งมอบประกอบศิลทุกด้านนั่งทำได้อย่างดี เบิดชาตินี้จัดไม่ไพลุ้นเป็นลูกสาวอสูรผู้เลือชากลา เล็งเห็นหน้าสุชดาเมียเก่าเลยแปลงเป็นผู้เฒ่ามาเว้าต่อนางบุญขาดสั่งนั่งเห็นเราพ่อใจพากันไปเมืองแม่ อยู่แดน วิมานกว้าง บ่เป็นหยังได้แม่อันเที่ยวเบิงเวลาดูเนี่ยยันกินเวลาศิลปินรับเชิญเพิ่นเสด็จ <laughs> โอ้ยยันกินเวลาลักษมีเนาะก็เลยเที่ยวเบิงเวลาดูอ้าวบัดนี้เอาผลงานเพลงหนึ่งผลงานเพลงจากเรืองพงษ์ก็ฟังต่อจากคุณลักษมีปลายฟ้า ปลายฟ้าบัดนี้ปลายฟ้าพิเศษเจ้าภาพพิเศษในช่างนะครับ เปิดโอกาสให้ลักษมีน้อยสายลมเย็น ศิลปินรับเชิญ มอบข้อมูลความซื่นในพี่น้องเท้า สองคนหนึ่งคำสัญญา เคยบอกน้องว่า สิพา น้องยาง เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็พัง ในความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตาให้อยู่บน ดิน น้ำตากะล้นฝนกะริน หรือเพิ่นได้ยิน ก็เลยตอบเขา นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ได้ข้ามมึนเมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าเว้าบ่บ่สวง แยกระหว่างทางกับอายสา ให้คนข้างหน้า เพิ่นเป็นคนควง ไปโลดเดอลาบ่ต้องโห ไปอย่างควงกับคนที่เสียนทาง มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพายา บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทางอายมีความสุขเลยล่ะ ยังดีที่ได้เริ่มต้น ไอ้เคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่สัญญาเอาไว้ คงบ่แม่นอาย สิพา น้องยา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากเจ้าภาพเด้อ เฮ้ย เมื่อส่งสวัยสำนีลาง ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่สมอีหยัง ระหว่างทางอายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายสิพา น้อย มาส่งสวัยแค่ครึ่งทาง โชคดีเด้อนะ สมหวังที่ปลายฟ้า ขอบคุณครับ ฟังต่อจากศิลปินรับเชิญละ